นี่เราก็มากิน มากินแซนด์วิช เราก็รวมกันครบทุกคนแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ แวะพักรถสักแป๊บหนึ่ง
มาเข้าห้องน้ำธรรมชาตินะครับ ห้องน้ำธรรมชาติครับท่านผู้ชมทุกท่าน
เพื่อนผมตื่นเต้นกับวิวมากเลยครับ
โอ้ยท่านผู้ชมครับ ผมจะพาไปดูครับว่าแม่สามแลบมีอะไรดี ไปชมกันเลย นี่นะครับก็เป็นพระธาตุ ของบ้านแม่สามแลบนะครับ แล้วก็วิว ที่สวยงาม เป็นแม่น้ำสารวินนะครับ มาครับมาดู
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you
เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านอาหารที่วิวโคตรสวยนะครับ ดูข้างหลังผม ครับเราก็มากินตำส้มที่ไหนครับ วิทยาครับ โอ้โห
midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เราจะพาไปนั่งเรือกันนะครับผม
Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I
ท่านผู้ชมครับ หินที่นี่สวยมากครับ
เดี๋ยวฟ้า เดี๋ยวฟ้า
โอ้โห มีเอกลักษณ์ เป็นของที่นี่นะครับ
อันนั้นรีบนะพายจะถ่ายแล้ว
แม่น้ำสารวิน แม่น้ำที่มีความหมาย กลางแม่น้ำแม่สามแลบนะครับ สบายสบายไม่ต้อง
Baby, you give me ice and fire.
โรงเรียนบ้านแม่สามแลบนะครับ โรงเรียนบ้านแม่สามแลบครับผมวิวก็ได้มาครั้งแรกในชีวิตนะครับ
นั่นน่ะจุดที่เราจะนอน
อ๋อที่พูดนะครับ
ที่พักเที่ยงน่ะ
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.